สวัสดีครับ สวัสดีคนดูและผู้ติดตามด้วยนะครับ ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง เอ็ม ซี อาร์ Channel นี่อ้าว อะไร มาทำไม อันนี้ก็แมวผมนะ แมวที่บ้าน เห็นแล้ว สวัสดีก่อน สวัสดีคนดูก่อน เร็ว สวัสดีคนดูก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ อ้าว <laughs> โอเคครับ มาเข้าเรื่องรถกันเลย ก็ รถผมก็จะเป็น Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปว่า เอ่อ ครบ สองหมื่น โล ผมจะมารีวิว เอ่อ เรื่อง เอ่อ โช้คนะฮะ เรื่องอะไรต่างๆนะฮะ ที่เกี่ยวกับรถนะครับ ก็จะ เอ่อ แต่ดูก่อน ก่อนอื่น ดูเข็มไมล์ก่อน ไม่ใช่เข็มไมล์ดิ เลขไมล์ <laughs> ไปแล้วฮะ ชะมอง อืม ก็ หมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ ก็ตีซะว่าหมื่นเก้านะฮะ เกือบเกือบสองร้อยสองไม่ไหวแล้วครับ ทำคลิปซะเลยนะ เดี๋ยวมันจะไม่ว่างนะครับ ก็ หลักๆเลย คือรถผม ใช้งาน ประจำนะ เอ่อ เส้นสุขาภิบาลสามอะไรอย่างเงี้ย รามอินทงรามอินทราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันมี เอ่อ ก่อสร้างทางรถไฟนะครับ มันทำให้พื้นผิวถนนเนี่ยมันขรุขระนะ รถนี่คือใช้งานหนักมากช่วงล่าง โดยเฉพาะช่วงล่างนะครับ เพราะว่าผม ขับแบบ ไม่บรรยะบรรยังอ่ะ ขับแบบลุยเลยอ่ะ เออ นี่แหละ ก็อยากจะมารีวิวนะ เผื่อใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อคลิกดีไหม ก็โช้คหน้านะครับ จากที่ใช้งานมาอย่างหนักหน่วงนะ ก็ยังไม่แตกนะ ก็ยังทนอยู่ได้นะครับ <laughs> ส่วน เอ่อ โช้คหน้า ทั้งสองข้างยังไม่แตกนะครับ ส่วนเรื่องการถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้ก็เช็คระยะ เอ่อ ตามศูนย์บริการนะฮะ ก็คือศูนย์ Honda แถวแถวมินบุรีนะครับ ก็ใช้น้ำมันเครื่องเกรดธรรมดานะ ไม่ได้ เวอร์วังอลังการอะไรมากนะครับ สำหรับรถคันนี้ นะ แล้วก็ สองหมื่น โลนี่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนกรองอากาศเลยนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกรองอากาศเลย คือวิ่งแบบห้วนๆงั้นเลยนะ วิ่งแบบดิบๆเลย นะครับ แล้วก็จะดูแลก็ดูแลเรื่องน้ำยาหม้อน้ำเนี่ย น้ำยาหม้อน้ำ โดยเฉพาะขอ เอ่อ รถของคุณผู้หญิงนะครับ เอ่อ ต้อง ต้องหมั่นเช็คน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ถ้าบางคน บางคนเดิมอ่ะ เอ่อ น้ำยากระปุกน้ำยาหม้อน้ำจะอยู่ทางด้าน ด้านนี้นะฮะ แต่อันเนี้ยมันเป็นบางคนแต่งนะ บางคนแบบว่ามันยื่นออกมานะครับ เอ่อ กระปุกน้ำยาหม้อน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ เอ่อส่วนเรื่องเบรก เบรกนี่ถ้าของเดิมเนี่ย มันจะสั้น ไอตัวมือลิงเบรกหลังเนี่ยนะครับ เบรกของเดิมมันจะสั้นใช่ไหม พอสั้นปุ๊บเนี่ย คือเวลาเรากำอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจนะครับพอผมเปลี่ยนให้มันยาวขึ้นเนี่ย เออมันเหมือนกับว่ามันมีเวลาเวลาเรากำเบรกอ่ะ มันจะรู้สึกแบบ นุ่มมือมากขึ้นนะแล้วมันเหมือนมันละเอียดมากขึ้นนะครับ ก็ ก็อาจจะมีส่วนนะคงจะไม่ใช่ผมรู้สึกไปเองหรอกมั้ง <laughs> ส่วนยางนี่ที่เห็นเล็กๆนี่คือยางเดิมของมันนะครับโดนแผ่นเหล็กตำครับแล้ว ประเด็นคือ มันถ้าตำอย่างเงี้ย ตำหน้ายางเนี่ย คือมันปะได้ครับอ่าแต่ ไอแผ่นเหล็กเจ้ากรรมเนี่ยนะครับ มันตำเข้าแก้มยาง นะโอ้โหบอกว่าเจ้ากรรมจริงๆแล้วมันปะไม่ได้นะครับแก้มยางอะครับถึงปะได้ก็วิ่งไม่ได้นานครับเพราะแก้มยางมันจะย่นอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้ไอ้ที่เราปะเนี่ยคือมันก็ มันก็อาจจะรั่วได้ไวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลย เออเปลี่ยนจำใจเปลี่ยน แบบนี้มาก่อน ใช้กันไปก่อนก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เฮ้ย ไอเลอร์ทำไรอ่ะ โอ้โหเฮ้ยกูว่าแล้วบอกกูหมดเลย เลออย่า ไอ้แมวตัวนี้นี่มัน มันตะกุยเบาะหมดแล้วฮะ มาต่อเลยครับ <coughs> เมื่อกี้คุยถึงไหนละ เอ่อระบบเบรกมือลิงใช่ไหมเออสปริงที่ผมเพิ่มมาเนี่ย คือให้มันผลัก ผลักมือลิงออกนะถ้าเกิดว่ามันไม่ผลักออกเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรากำเบรกคาอยู่ตลอดเวลาแล้วไฟเบรกของเราก็จะติดอยู่ตลอดนะครับแต่ติดติดกระพริบกระพริบอะไรอย่างเงี้ย นะ มันอาจจะไปรำคาญสายตาคนอื่นเข้านะครับ ผมก็เลยใช้ สปริงผลักมันออกเหมือนกับคลิกตัวเก่าเลยนะเออประมาณนั้น <coughs> เอ่อ ต่อมาเรื่อง โช้คอันนี้ก็จะรีวิวสั้นๆเลยนะครับแบบ ไปเร็วมาเร็วเลย นะ เดี๋ยวมันทำหน้า เดี๋ยวมันทำหน้า โอเคมาเรื่องโช้คครับส่วนหลายๆคนที่ถามโช้คมาแล้วก็กดซับกันมาเนี่ยนะก็คือเรื่องโช้คผมซื้อโช้ค เอ่อเป็น วาย เอส เอส ตัว G Sport เลยนะตัวที่ ไม่รู้ว่ามันท็อปที่สุดหรือยังแต่ตอนซื้อมามัน สามพัน กว่าบาทเกือบ สี่พัน นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะพอใช้งานเสร็จตอนที่ยังไม่ได้ล้างนะครับมันก็จะเป็นภาพนี้ครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ นี่ฮะมันก็จะเป็นภาพนี้ แล้วก็พอล้างเสร็จก็จะเป็น นี่ฮะ สภาพแบบนี้ มีหลายคนถามว่ามันซีดไหมมันแตกไหม เออวันนี้เราก็จะมาดูเลยฮะ อันนี้คือผมล้างเสร็จแล้วก็ผมขับไปมาหน่อยนึงนะ ก็คือมันก็จะเป็นสภาพนี้ มันมีคราบตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอานิ้วล้วงเข้าไป ว่ามันใช่น้ำมันไหมหรือว่าเป็นจาระบี หรือว่ามันเป็นขี้ฝุ่น กองไว้ สรุป ไม่ใช่น้ำมันนะครับ ไม่ใช่น้ำมัน นะฮะ พูดง่ายๆก็คือยังไม่แตกนะครับคือผมใช้งานนี่ก็แบบ คือวิ่งลูดหมดทุกหลุมเลยครับคอสะพงคอสะพานไม่มีเบาไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ หัว rebound นี่นะปรับได้บนล่างนะครับ ก็ ประมาณนี้เออชุดข้างแคร้งยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรอบนี้จะ ถ่ายเอ่อเปลี่ยนกองถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองแล้วก็ ถ้าตังเหลือก็ว่าจะล้างชุดสายพานด้วยนะครับ อ่าในระยะ สองหมื่น โลนะ ก็จะประมาณนี้นะครับฝากกันไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ไปด้วยนะครับ โอเคงั้นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้ <laughs>